กราบนมัสการค่ะหลวงตา ก็ เมื่อกี้ ที่ฟังคุณแม่แล้วก็หลวงตาเทศก็ เข้าใจ ละเอียดมากขึ้นค่ะหลวงตา ที่เมื่อกี้ที่เข้าใจแล้วก็ ละเอียดมากขึ้นคือที่หลวงตาบอกว่า การรู้มันเป็นขณะจิตอะค่ะจริงๆตอนแรกก็เข้าใจว่ามันเป็นขณะ เข้าใจระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าหลวงตาบอกว่า มันต้องมีสิ่งเข้ามากระทบก่อนมันถึงจะรู้เพราะว่า ถ้าเป็นอยู่ดีๆเรารู้ขึ้นมาอันนี้มันคือการที่เราไปตั้งตัวรู้อันนี้เป็นความเข้าใจ ที่ละเอียดมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่เมื่อกี้จับใจความได้ค่ะแล้วก็ อย่างที่สองที่เมื่อกี้จับใจความได้แล้วก็ เข้าใจละเอียดมากขึ้นเพราะว่าตัวเองน่าจะเป็นด้วยเหมือนกันบางทีคือ ที่ว่าตัวเองตั้งรู้ค่ะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าแต่แท้จริงแล้วมันคือสิ่งเดียวกัน ค่ะ แล้วก็แต่ความเป็นจริงตามธรรมชาติก็คือว่า เมื่อไรที่รู้จริงๆก็คือรู้แล้วจบไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่า ตัวรู้มันคือรู้เฉยๆค่ะ แล้วก็มาก็เลยสังเกตตัวเองตอนขณะนั้นด้วยค่ะเมื่อกี้ที่ฟังหลวงตา พอเราเหมือนเรารู้ปุ๊บมันก็เลยเหมือนมีตัวรู้ขึ้นมาพร้อมๆกับ ตัวรู้ธรรมชาติเลยค่ะหลวงตาทุกครั้งเลยค่ะอันนี้ก็สังเกตก็เลยเหมือนเข้าใจมากขึ้นนิดนึงว่าพอเราตัวรู้เขารู้ของเขาเองอ่ะมันจะมีตัวเรารู้ขึ้นมาด้วยเกือบทุกครั้งเลยค่ะแล้วก็ สิ่งที่พัฒนาก็คือว่าจะรู้เท่าทันมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ทุกครั้งค่ะหลวงตา ก็ ใช้ชีวิตก็ยังมีส่งการบ้านก็ยังมี โลก เรื่อยๆค่ะหลวงตาแช่ๆบ้างแต่ก็พยายามเข้าห้องพระสวดมนต์ค่ะทุกครั้งที่สวดมนต์ก็ เหมือนเป็นการดึงสติตัวเองเข้ามาค่ะว่าเฮ้ยตั้งสติเฮ้ยอ่ะ เราหลุดไปนะทั้งวันเลยหรือเมื่อวานเราหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา ก็ทุกครั้งที่สวดมนต์ก็ ความรู้สึกแรกก็คือเป็นการน้อมรับค่ะหลวงตาว่า ตัวเราแท้จริงเราไม่มี เพราะว่า ยอมรับค่ะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่ค่ะหลวงตา ในชีวิตประจำวันรู้สึกว่า เหมือนบางทีเราคิดว่าเอ้ยตัวเราไม่แบบเราเข้าใจแล้วเรารู้มันไม่มีตัวแต่บางทีรู้สึกว่า รู้แต่ก็ยังมีตัวอยู่ค่ะหมายถึงว่าเป็นตัวในเชิง อัตตาตัวตนนะคะหลวงตาใช่แต่ว่าก็เราก็จะเกิดขึ้นอีกว่าอ้าวแล้วเราจะแก้ยังไงดีเนี่ยอัตตาตัวตนนี้ ก็ จะปรุงแต่งไปแป๊บนึงเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายเราก็จะกลับมาที่ว่าเอ้ยมันเป็นขณะจิตที่เรารู้สึกเป็นตอนนั้นก็คือจบ ก็คือไม่มีอะไร ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่าแต่ว่าก็ทำมาประมาณนี้ตอนที่มีสติค่ะหลวงตา
ก็ถูกต้องแล้วหลงใหม่ก็รู้เท่าทันใหม่หลงใหม่ก็รู้เท่าทันใหม่
ค่ะ
เมื่อไม่หลงก็รู้ว่าไม่หลงหลงใหม่ก็รู้เท่าทันใหม่
ค่ะ ใช่
เมื่อไม่หลงแล้วก็รู้ว่าไม่หลง เมื่อสิ้นยึดแล้วก็รู้ว่าสิ้นยึด ยึดอีกก็รู้เท่าทันอีกก็ละเสียปล่อยวางเสีย
ค่ะหลวงตาก็จะมีแต่ปัจจุบันขณะ
ใช่ปัจจุบัน ธรรมะ มีแต่ปัจจุบัน อดีตเป็นธรรมะอนาคตเป็นธรรมะ รู้ปัจจุบัน สิ้นผู้เสวยสิ้นผู้ยึดปัจจุบันนั่นแหละคือนิพพาน
ค่ะหลวงตา นี่เท่านี้ค่ะ
โอเคสาธุเก่งมาก
ค่ะ
กราบนมัสการหลวงตา
ทำไมต้องถอนหายใจยาวเลยนะ
คิดอยู่ว่าจะตอบอะไรหลวงตานี่ ก็เจพูดไปหมดแล้วค่ะ ก็ ถ้าเท่าที่ฟังจากแม่นะคะก็รู้สึกว่าก็ เอาจริงๆมาทุกครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนมันก็เหมือนเดิมว่าแบบว่าหลักการมันก็ แบบว่าก็รู้สิ่งเกิดดับ ว่าแบบว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับแล้วเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่รู้มันก็เป็นสิ่งเกิดดับแล้วก็บอกว่าเราก็รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดดับมันอยู่ในความไม่เกิดดับ อันนี้ก็รู้สึกว่าฟังกี่ครั้งมันก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็เลยไม่รู้จะ บอกอะไร กับหลวงตาก็รู้เท่านี้ค่ะเราแต่ว่าถ้าเกิด ให้ส่งการบ้านแบบว่าที่ผ่านมาก็ยังรู้สึกว่าก็ยังแพ้ใจตัวเองกับการกับกิเลส นิดนึงค่ะแต่ว่า ก็แบบว่าก็มีแบบว่ารู้สึกตัวบ้างว่าแบบว่าเราหลงไปกับมันเป็นพักๆค่ะว่าแบบว่าถ้าเวลาที่แบบว่าอินกับอะไรสักอย่างมากๆแล้วก็จะ รู้สึกนึกถึงหลวงตาขึ้นมาก็จะนิดนึงว่า เราหลงไปแล้วแต่มันก็จะแบบเป็นขณะขณะแต่ว่ามันก็ยังอยู่กับโลกเยอะอยู่ประมาณนึงค่ะ
ดีแล้วลงทุกครั้งนึกถึงหลวงตาทุกครั้ง
<laughs>
ก็ยังดี จะได้มันหลงพอนึกถึงหลงแล้วก็นึกถึงหลวงตาหายหลงก็ เราก็รู้ว่าความหลงเนี่ยเป็นขณะขณะจิตขณะจิตขณะจิต มันก็จะกลายเป็นว่าความหลงก็เป็นสิ่งเกิดดับได้สิ่งเกิดดับได้อย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวความหลงเพราะว่าความหลงเป็นขณะจิต พอรู้ตัวแล้วก็ก็ มันเป็นขณะจิตพอรู้แล้วก็แล้วไปไม่ต้องหลงอีกแล้วไม่ใช่ว่าเข้าใจผิดคือจะต้องพยายามไปช่วยที่ไอ้จิตที่มันหลงไปแล้วให้มันไม่หลง ก็เพียงแต่ว่าจิตที่เกิดมาใหม่ในแต่ละขณะที่เกิดมารู้แต่ละขณะที่เป็นวิญญาณขันธ์เนี่ย อันนั้นก็อย่าให้มันหลงกันแล้วกัน เพียงแต่รู้แล้วมันก็ดับไปรู้แล้วก็ดับไปโดยที่ไม่มีผู้หลงแต่ดวงไหนที่มันหลงไปแล้วมันก็เป็นสิ่งเกิดดับไปแล้ว เข้าใจไหม เพราะการรู้ใหม่มันเป็นขณะจิตขณะจิตแต่หลงไปแล้วเนี่ยแต่ทุกดวงขณะจิตถ้ามันหลงมันก็เป็นดวงใหม่ดวงใหม่หลงต่อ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 กันไป ถ้าดวงใดมันรู้สึกตัวแล้วมันสิ้นหลงมันก็ไอ้ดวงต่อต่อมามันก็ไอ้ดวงใหม่มันก็เป็นดวงที่ขณะจิตขณะจิตเหมือนกันแต่มันไม่มีผู้หลง มันก็เกิดมารับรู้แล้วก็ดับไปเกิดมารับรู้แล้วดับไปแต่ผู้หลงยึดถือไม่มี เข้าใจไหม ทำก็เข้าใจหมดแล้วหนูก็พูดถูกต้องหมดนะเพียงแต่ว่าตามใจเวลาตามใจกิเลสไปขณะจิตก็ ให้รู้ตัวว่าเราจะเดินทางอยู่ในฝ่ายที่เป็นทุกข์สมุทัย หรือว่าจะเดินทางในฝ่ายนิโรธมรรคอยู่ที่เราแหละ ถ้าเรายอมให้หลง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 ไปเรื่อยๆก็เดินทางในฝ่ายทุกข์สมุทัยทุกข์สมุทัยคือทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ แต่นี้ถ้ายังในปัจจุบันยังทุกข์อนาคตก็ต้องทุกข์ภพชาติต่อๆไปก็ยังทุกข์อยู่นั่นแหละ แต่ถ้าปัจจุบันเดินทางในฝ่ายที่ สิ้นทุกข์ที่สมุทัยสิ้นทุกข์สมุทัย มันก็ ไม่มีผู้หลง ไปตามกิเลสตัณหามันก็เท่ากับเดินในทางที่ฝ่ายพ้นทุกข์ เดินในทางของธรรมจักรไม่ใช่เดินในทางของวัฏจักรวัฏสงสาร ถ้าเดินในฝ่ายทุกข์ ไอ้อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานอวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน เรียกว่าเดินทางในฝ่าย สังสารวัฏ ของความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด และจะเกิดมาเป็นทุกข์ทุกข์อีกอย่างนี้เรื่อยไปทุกปัจจุบันขณะแล้วตายแล้วก็เกิดโดยทุกข์อีก แต่ถ้าเดินทางในฝ่ายธรรมจักรคือหลุดพ้นจาก สังขาร สังขารไอ้ วัฏจักรแต่มันเป็นธรรมจักรวัฏจักรคือหมุนเข้าสู่ กิเลสตัณหาอุปทานภพชาตินะ แต่เดินทางในถ่ายธรรมจักรก็คือหลุดออกจากกิเลสตัณหา อวิชชาตัณหาอุปทาน ในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะเรื่อยไป หลงอีกก็รู้สึกตัวหลงก็รู้สึกตัวจนกระทั่ง มันสิ้นหลงไปในที่สุด ก็กลายเป็น สุญญตาแต่นั้นธรรมจักรเห็นว่าธรรมจักรในหลังพระประธานธรรมจักร มันก็หมุนก็หาสุญญตาเพราะกลางธรรมจักรเป็นสุญญตา แต่ตรงเรามองตรงนี้เหมือนกับเศียรพระประธานบังอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหลังก็แต่เดี๋ยวทางข้างๆก็จะเห็นว่าตรงกลางธรรมจักรเป็นสุญญตา คือเมื่อหมุนก็หาธรรมจักรมันก็หลุดจากวัฏจักรวัฏสงสารเข้าหาสุญญตาคือนิพพาน คือสิ้นยึดนั่นเอง แต่ระหว่างที่เดินทางเข้าหาธรรมจักรเนี่ย มันก็พอหลงแล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็สิ้นยึดสิ้นผู้ยึดสิ้นตัวตนผู้ยึดเป็นขณะขณะเรียกว่าเดินทางอยู่ในธรรมจักร แต่ยังไม่เข้าถึงสุญญตาที่เป็นนิพพานถาวร คือสิ้นผู้ยึดอย่างถาวร ก็พ้นทุกข์อย่างถาวร ไม่ใช่ว่าตัวเราสิ้นยึดอย่างถาวรคือสิ้นตัวเราสิ้นหลงว่ามีตัวเรา อย่างถาวร ดังนั้นมีกิเลสมีความทุกข์ก็ไม่รู้สึกว่า เราอะเป็นผู้มีกิเลสและมีทุกข์เราจะต้องไม่มีกิเลสเราไม่ต้องไม่มีทุกข์ เพราะไม่มีตัวเราอยู่ในธรรมชาติมีแต่สิ่งเกิดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ ดังนั้นมีแต่สิ่งเกิดดับแม้แต่กิเลสและความทุกข์ทั้งมวลก็เป็นสิ่งเกิดดับ แล้วก็เกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับ ไม่มีตัวเราอยู่ในธรรมชาติที่เกิดดับไม่มีตัวตนของเราอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ความเป็นรูปร่างขันธ์ห้าที่มาพูดคุยธรรมกับหลวงตาเนี่ยมันเป็นสมมุติชั่วคราวแล้วมันก็ดับหายไป แต่ร่างกายนี้ก็เสื่อมไปตลอดเวลาสิ้นไปตลอดเวลาทั้งกายและจิต สิ้นไปดับไปตลอดเวลามันจึงไม่ใช่คงที่ ดังนั้นความเป็นตัวเราที่คงที่อยู่ในธรรมชาติไม่มี มันจึงมีแต่สิ่งเกิดดับ เมื่อรู้แจ้งแก่ใจว่าความเป็นตัวตนที่คงที่ไม่มี มีแต่สิ่งเกิดดับ ก็ไม่มีตัวตนไปยึดอะไรให้เป็นกิเลสและความทุกข์มันก็จะหลงเป็นขณะจิตแล้วก็สุดท้ายก็พอรู้ทัน ความเป็นตัวตนก็หายไป เดี๋ยวพอมีความเป็นตัวตนยึดใหม่ ก็รู้เป็นขณะจิตความเป็นตัวตนก็หายไป อย่างนี้เลยไปจนสิ้นความตัวตนอย่างถาวรก็สิ้นกิเลสและความทุกข์อย่างถาวรถ้ามีตัวตนอยู่ก็จะต้องมีกิเลสอวิชชาตัณหาอุปทานเรื่อยไปทุกขณะจิต แต่พอสิ้นตัวตนมันก็สิ้นอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นขณะจิตขณะจิต และพอมันสิ้นอย่างถาวรปุ๊บมันก็ไม่มีแล้ว อวิชชาตัณหาอุปทานที่จะหลงเป็นขณะจิตก็ไม่มีอีก ก็กลายเป็นมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับคือสังขารก็คือขันธ์ห้ารอจนที่ในยุคไขสังขารของขันธ์ห้าก็ดับไปเหลือแต่ธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ แล้วก็รู้อย่างเงี้ยก็กลายเป็นความรู้แก่ใจว่าบัดนี้สิ้นตัวตนแล้ว สิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้ว สิ้นผู้ตัวตนของผู้ยึดมั่นทั้งสังขารและวิสังขารที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดดับ เมื่อสิ้นตัวตนยึดมั่นทั้งสังขารและสิ้นตัวตนไปยึดมั่นถือมั่นวิสังขาร กิเลสและความทุกข์ทั้งมวลภพชาติทั้งมวลก็ดับแล้วภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่ไม่มีอยู่กับรู้ความจริงอย่างเนี้ย ไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย ก็จบลงโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ โอเคเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมพุทธเจ้า โอเค สาธุ อายุน้อย แต่ทำยิ่งใหญ่เข้าใจทั้งคู่เก่งมากอายุน้อยแต่เป็นธรรม ดีมากประเสริฐมากแล้ว อ้าว จันทิมา มีกันแล้วมีแล้วจันทิมามีแล้วก็มีใหม่อยู่แล้ว
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
ฟังมาทั้งหมดรอบตัวแล้ว เห็นไหม ทั้งที่หลงทั้งที่หลงบ้างไม่หลงบ้างทั้งที่เข้าใจแจ่มแจ้ง
วันนี้มันทำมันลื่นเริงเจ้าค่ะ
รื่นเริงตั้งแต่เช้าเนาะ
เจ้าค่ะ
ทำลื่นไหล
มันปฏิบัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวกพร้อมกันทีเดียวเลยเจ้าค่ะ
ใช่แล้วปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมันรวมลงที่
ที่เดียว
รู้จริงเห็นจริงเป็นจริง ดังนั้นไอ้ที่รู้จริงเห็นจริงเป็นจริงก็คือปริยัติรู้จริงจริงๆทางเดินแม่นมากทางเดินของมรรคแม่นมาก แล้วก็เห็นจริงก็คือเนี่ยเห็นจริงด้วยใจก็คือปฏิบัติ เห็นจริงรู้จริงด้วยใจปฏิเวทก็คือเป็นเช่นนั้นจริงๆธรรมชาติเป็นเช่นนั้นจริงๆผู้ยึดถือไม่มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ววันนี้รื่นเริงในธรรมทั้งวันเนาะ แต่สังขารขันธ์ห้าก็อ่อนแรงก็ไม่เป็นไร แต่ธรรมรื่นเริงแต่สังขารขันธ์ห้าอ่อนแรงแต่รื่นเริงในธรรมเนาะไม่เป็นไร
เจ้าค่ะ มันเป็นธรรมชาติ สมบูรณ์ของมันเอง ตัวเรามันก็เป็นสังขารที่เป็นธรรมชาติทุกคนเหมือนกันหมด มันเกิดดับเกิดดับทุกขณะจิต หนูเข้าใจตรงเป็นสันตติต่อเนื่องไปเลยเจ้าค่ะ เมื่อก่อนฟังตรงนี้ยังงงว่ามันสันตติมันเห็นแค่ขณะขณะขณะมันต่อไปมันเป็นทีเดียวรวดเลย มันเลยเหมือนว่า เป็นจริง อย่างนี้เจ้าค่ะ มันเกิดดับในความมันไม่มีอะไร ก็นึกถึงวิดีโอที่ดู ที่คนแก่ตายแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่เกิด ตรงนี้มันครบ วงเลยเจ้าค่ะ มันทุกขณะจิตมันไม่มีตัวเราเกิดมันก็ไม่มีอะไรจะเป็นอะไรจะไปทำไปเข้าใจไปกระทำอะไร มันไม่มีจะไปรู้ไปหลงเลยเจ้าค่ะมันเหมือนว่ามันไม่มีผู้รู้ผู้หลง
นี่สุดยอดนะไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีตัวตนของผู้หลงนี่สุดยอดนะเนี่ยคำเนี้ย แต่เห็นจริงรู้จริงได้ใจแล้วก็สุดยอดเลย ไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีตัวตนของผู้หลง ความหลงมันเป็นขณะจิตแต่ไม่รู้สึกว่าตัวเราหลง
เจ้าค่ะ
มันก็จะเป็นสิ่งเกิดดับไป แต่พอรู้อีกก็ไม่รู้สึกว่าตัวเราเป็นผู้รู้ ถ้ารู้สึกว่าตัวเราเป็นผู้หลง พอมันสิ้นหลงมาเป็นรู้มันก็ยังรู้สึกว่าตัวเราเป็นผู้รู้อยู่ดีมันก็คือเรานึกว่าตัวเราเป็นผู้รู้แต่ที่ยังหลงอยู่ดี
เจ้าค่ะ
ไอ้ตัวนี้สำคัญมากเลย ที่เรานึกว่าตอนนี้เราสิ้นหลงแล้วเราเป็นผู้รู้แล้วไอ้ตัวที่เราเป็นผู้รู้เนี่ยคือยังหลงอยู่นะเนี่ยแต่เราเข้าใจว่าเราเป็นผู้รู้
มันละเอียดล้ำลึกตรงนี้อะเจ้าค่ะมัน ถ้ามาพูดอย่างนี้มัน ก็ยังหลงเจ้าค่ะ
ใช่ ก็คือมันต้องเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจอ่ะรู้เหตุรู้จริงเห็นจริงเป็นจริง ไอ้รู้จริงก็คือรู้จริงๆนะทั้งปริยัติปฏิบัติเนี่ยรู้จริง แล้วก็เห็นจริงก็คือเนี่ยครับ รู้ด้วยใจเห็นด้วยใจ คือเห็นจริงเห็นธรรมจริงเหมือนนางตายเห็นรูปเลย เห็นด้วยใจรู้ด้วยใจเหมือนนางตายเห็นรูป แล้วก็เป็นจริงเนี่ย เป็นจริงสุดท้ายก็ ทั้งหลงทั้งรู้ไม่มีตัวตนของผู้หลงไม่มีตัวตนของผู้รู้ แม้แต่รู้แจ้งแล้ว สิ้นยึดแล้วสิ้นหลงแล้วก็ไม่มีตัวตนว่าเราเป็นผู้สิ้นยึดเราเป็นผู้สิ้นหลง เพราะฉะนั้นในทีว่ารู้สึกว่าเราเป็นผู้สิ้นยึดเราเป็นผู้สิ้นหลงนั่นก็คือมันยึดอยู่ยึดมีตัวเราอยู่ยังหลงอยู่แต่ตัวเองว่าเข้าใจว่าไม่หลง ดังนั้นผู้ที่เขายึดว่างเปล่าแล้วเรานิพพานแล้วเราว่างเปล่าแล้วนั่นคือหลงอยู่ คือเขาเอาตัวเราไปเป็นคนดู เราเอานิพพานไว้ข้างหน้าเอาว่างไว้ข้างหน้าแล้วก็เราไปสวมความว่าง กลายเป็นความว่างไม่มีตัวเราแต่แท้จริงอ่ะ เราเนี่ยว่างเปล่ามันคือมันมีเราอยู่หลงอยู่แต่เข้าใจว่าเราสิ้นหลง ดังนั้นเนี่ยแม้แต่ความสิ้นหลง เรามีตัวเราไปสวมทันทีว่าเราหลงแล้วแล้วเราก็คับแค้นเราก็พยายามจะฆ่าความหลงมาเป็นอาทิตย์เลยเหมือนที่ออยก็ทำ อันนี้มันก็กลายเป็นว่าเราอะเข้าใจว่าเราหลงอีกแล้วเราหลงอีกแล้วเราจะต้องไม่หลงเราจะต้องพยายามไม่หลงแล้วสู้กับมันมาเป็นอาทิตย์ ไอ้ที่สู้มันเนี่ยคือหารู้ไหมว่าเราหลงตลอดเวลาที่สู้กับมันที่จะทำให้ไม่หลง แต่พอไม่หลงแล้วเราก็ดีใจว่า โอ้เราหลุดจะได้แล้วเราไม่หลงแล้วหารู้ไหมไอ้ที่เราหลุดจะได้เราไม่หลงเนี่ยคือหลงอยู่เลย
เจ้าค่ะ
ก็มีตัวเราหลงอยู่ก็มีตัวเรา เป็นผู้หลงกับตัวเราเป็นผู้สิ้นหลงแต่ไอ้ที่ตัวเราสิ้นหลงนั่นคือยังมีตัวเราอยู่มันก็ยังหลงอยู่ยังไม่รู้ตัว
เจ้าค่ะ
นั้นทั้งหลงทั้งรู้ทั้งรู้แจ้ง ทั้งนิพพานไม่มีตัวเราในนั้นเลย
มันเหมือนพ้นจากสังขารเลยเจ้าค่ะ กราบองค์หลวงตาที่เมตตาเจ้าค่ะ
สาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ